พบกับช่องซับฟู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็ จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับบ่าวเบียร์เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับเวลาสองวันนะฮะที่ ได้มานอนที่นี่นะครับต้องขอเรื่อง การกินด้วยการ ที่นอนด้วยนะครับ
เราจะกลับแล้ว
กลับแล้วเนาะนะครับ
ของเราเรียบร้อยตุ้มตามขึ้นก้นหมูเลย
<laughs>
สวัสดีครับ
มีธุระ
เรา ก็เตรียมของ พร้อมที่จะเดินทางต่อนะ ก็มาล่ำลากัน
ไม่ได้มาเนี่ยมวนมาเลย
ม่วนม่วน
มวนอยู่ครับพี่เบียร์
โอ้
สองวันนี้ได้ประสบการณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
มวนไหม
แล้วก็ได้หาสถานที่สวยๆงามๆบ้านธาตุนะครับอำเภอธาตุพนม
เรา
ก็
พร้อมลุย
ขอขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับ
ครับผมครับ
สองวันนี้นะที่ให้ที่พักอาศัยของเรานะครับแล้วก็
ขอบคุณมากครับผม อ่าฮะ
ยังไม่พอแค่นั้นครับให้ไก่ ให้กินให้ไก่มากินด้วยนะครับเลี้ยงกับข้าวด้วย
อ่า อ่าฮะ
ขอบคุณพี่เบียร์มาก ต่อไปนี้นะครับเราเราจะไปไหนต่อกันดี
ยังไม่รู้เลยนะครับตูมตามบอกว่าจะกลับกกอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับก็ครับ
อ่าก็ต้องไปกกอกนะ
มอตอนแพนตอนแรกว่าจะไปมุกดาหาร
ใช่
ทีนี้ ธุระด่วน
อ่าฮะ
ธุระด่วนเอ็ดให้เขาต้องกลับไปกกอกครับก็เลยต้องไปเคลียร์ปัญหานี้ให้เสร็จ
อืม
นะครับ แล้ว
คนก็เหงาเลย
ไป มุกดาหารวันที่เจ็ด
อืม
วันที่แปดดีกว่าไปวันที่แปด
ก็เหงาเลยนะลูกเนาะ
อืม
ไปนอนที่นั่นคืนหนึ่งวันที่เก้าก็ ให้กำลังใจลุงลุงกับป้า
อ่า
แล้วต่อจากนั้นเราก็จะไปจำปาดง
อืม
นะครับ
ในรับแสบเมืองเลยลูก
ฮะ
ครับผม
คือเศร้าแท้ ไม่ได้เศร้าเลยเดี๋ยวนี้
ยังสอบอยู่ปะ
เอออันนี้ยังเพิ่งตื่นนอนนะทุกคนนะ
ก็
เก้าโมง
ทุกคนอาบน้ำหมดเลย
ก็ อาบแล้วครับ
ฮะอ้าว
อาบไป
แม่
อ่า
อาบเรียบร้อย
เดี๋ยวตื่นเศร้าหนูหูเมื่อเลยทางนี้
ครับผมก็ ต้องขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะครับที่ช่วย
อ่าฮะ
ครับ
แชร์ช่องแชร์คลิปนะครับ ช่วยดันช่อง YouTube นะครับให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น เมื่อคืนได้ผู้ติดตามมา ยี่สิบ คน
อืมไม่เยอะนะ
คือตั้งแต่ออกเดินทางมามีแต่ลดลงไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยเข้ามาหาพี่เบียร์
เออ แล้วถ้าสมมติว่าออกไปเนี่ย ยอดผู้ติดตามไม่ลดลงเหรอ
ไม่ไม่รู้ว่า
<laughs>
เอฟ ซี พี่เบียร์จะเข้ามา ดูช่องให้ไหมนะก็ขอขอบคุณมาก
เออ
ต้องเสมอแหละก็ขอบคุณที่
ๆก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับแวะเวียน
มาหากันเนาะ
อืม
เข้ามาได้ นะครับ
ก็ วันหลังมีโอกาสเจอกันใหม่
ครับ
เราเจอกันใหม่
อืม
ผมไม่รู้ว่าผมจะได้มาอีกวันไหนเมื่อไหร่นะครับแต่ทุกการเดินทางผม มีความสุขมาก
ครับผม ประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
ไปเรื่อยๆ
เหมือนเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ คือถ้าเกิดผมได้ออกเดินทางแบบนี้ไปนานๆนะครับ ไปนานๆเนี่ยผมอาจจะเก่งในอนาคตได้เพราะว่าไปเจอพบปะคนดังๆคนเก่ง
อืม
ที่เขามีความรู้เยอะเขาก็สอนเรา
นี่ก็คือเก่าแหละเอาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดคือเก่าแหละฮักคือเก่า
อืม
มีหยังเราก็ช่วยเหลือกันเนาะ
ครับผม
ตามนั้น
ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลำลา
มามามา
กอดพี่ชายจังหน่อยขอกอดเดี๋ยวนะพี่ชาย
โอ้มีหลับหลวงวันไป
โอเคนะ
น้ำเท่าอาบ
ครับ
อ่า
เย็นเย็นสู้ๆทางสวัสดีครับ
ขอบขอบคุณพี่ชายก็หลายครับ
อ่า
อ่ะเราก็สิเดินทางกันแล้วมาที่นี่ครับผม
โอเคนะครับเนาะ
ลำลากันแล้วนะครับ
เออ
ทำมาแล้ว
งานเลี้ยงเนาะเราต้องมีวันเลิกลานะครับผมเราก็ถึงเวลาเขากลับ
ผมว่างอะมาใหม่
ครับผม
อืม
มามาเด้อ
ครับผม
อ่ามังคุดไปแล้วเด้อผมมีบ่ได้เห่าแล้วเนาะบัดทีนี้เนาะ
อืม
ผมมีคนได้เห่าแล้วน้องมังคุดนะฮะ
กินอย่างนี้มาฝึกกันนะ
เดี๋ยวยังไม่กินเลยนะ
ยำยำยำแซ่บอยู่
ไปเรากันนะ
อ่าโอเค
เฮ้ยมีสายแค่นี้
ขึ้นตอนนี้ก็
มีคนเป็นบางหม่องเด้อ
เขาอาจจะยาวไปกกอกเลยอาจจะยาวไปกกอกเลยเนาะแวะไหนไหมคุณจะแวะไหนไหม
อืม โอเค ไม่ได้ไปไหนหรอก
อ๋อ
หา หาตังไปลาว <laughs> หาตังไปลาว
ฮะ อ๋ออยากอยากไปเที่ยวลาว
เออ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเงินก่อนเก็บเงินให้ได้เยอะๆก่อน
อืม
แม่น
เพราะว่าผมอ่ะต้องหาเลี้ยงครอบครัวด้วยนะ
อืม
เพราะว่าลงงดรถเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนวทางและดูลู่ทางแล้วว่าจะต้องไปทางไหน
ไปทางไหน
คือถ่ายถ่ายชีวิตครอบครัว
อืม
นะครับประมาณนั้นก็ เอฟ ซี บอกหลายๆคนนะให้ไปนู่นไปนี่นะผมก็เอามาวิเคราะห์ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ผมปล่อยผ่านนะผมผมอ่านคอมเมนต์ดูอ๋อ
บ่เสียหาย
เอฟ ซี ชอบแบบนี้ผมก็เอามาวิเคราะห์วิเคราะห์จนจนรู้ว่าอ๋อแบบไหนได้ยอดวิวเยอะอ่าทีนี้ผมก็จะสานต่อก็คือหาจุดยืนนะน่าจะเจอแล้วล่ะเขาโครงจุดยืนนะครับโอเคไปนะ
ไปนะ
โอเคฮะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับ แล้วก็ อ่า ก็ได้เดินทางแล้วก็ล่ำลาเลยนะครับ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
อ่ะอ่ะ
ยังบ่เลย
บ่าวเบียร์มากๆเลยนะ นะ
เพิ่งตื่นนอน
อ่าฮะ
ยังไม่สว่างนะทุกคนนะครับยังไม่สว่าง
ยังไม่สว่างนะ
แต่ละคนก็สลึมสลือเนาะเดินกันเหนื่อยๆเพลียๆเมื่อวานผมก็หลับนั่งหลับมาเพลียมาก
ไปละเดินทางมาอีสาน
โอเคครับ
ไปไป
โอเคนะฮะ
ทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลุยต่อ
โอเคครับแล้ว ก็สำหรับ
อืม
สู้ต่อไปเด้อ
สู้ๆนะฮะ
ไปเรื่อย
โอเคนะฮะ
ไม่ควร
ไปแล้วนะ
ส่งขาดตรงไปในรถเลย
<chuckles> นี่นะเอฟซี
เขาไหลสดเร็วเนี่ย
ได้
ไปแล้ว ไปแล้ว
เด็กสองเลย หมอนออกได้เอา
ตอนแรก
น้ำกินได้มีบ่ล่ะ
เธอก็ไปฝากงานไว้แต่ว่ากันแม่เฮ็ดเวียกก็บ่ได้เนาะ
มีครับ
เออกอดขาให้
ไปแล้ว
ย่อยย่อยกอดขากอดแข้งให้บ่ได้เฮ็ดที่สัง บ่ได้เป็นอันเฮ็ดที่สังกูจะสร้างก็สิตาย
มังคุด ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <chuckles>
มันกดเอ้ย
เอาไว้กินทาง
ครับผม
มังคุดไปแล้วนะ
กินเดินทาง
ฮะ เออ
มันกดหย่ำยังเนี่ยฮะ
อือฮึ
เบิ่งเบิ่ง
นั่งขาก็งึกงึกอยู่ที่ไปปั๊บปั๊บขาฝากทาง
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเบิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เชียวเลย
มังคุด ให้ให้พี่เขาจับหน่อยพูดเร็วๆมามา พุดพุด มามา
จับได้ไหม
มาเร็ว
ไม่จับ
<chuckles>
เก่งๆ
เออ ไปทอดกันเลย
อ่ะ
เดินทาง
โอเคนะครับเนาะ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ก็ ไปแล้วนะครับผม
ตะลุย
ตะลุยต่อนะฮะ
ตะลุยที่ไหนต่อยังไง
กกอก ไปขึ้นรถ
เวลาประมาณ
เออ
สิบโมงเดียวโมงก็พอดีตอนนี้เก้าโมงเก้าโมง
อืม
แม่นครับเก้าโมง
ลืมอะไรหรือเปล่าลุงดำ
ฮะ
ลืมอะไรไหม
ไม่ลืม
โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วเนาะนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะ
ครับ
สำหรับทุกอย่างนะครับเมื่อคืนนะครับผม
เจอไหมเฮา ว่างๆมาด้วยมาเด็กกัน
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม